สวัสดีค่ะ
เรียนคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ พวกเราคณะผู้วิจัยประกอบด้วยดิฉันเด็กหญิงดาลาค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงยุวดีค่ะ
และดิฉันเด็กหญิงพิชยาพัชรพนาค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดห้วยห้อม อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ภายใต้การดูแลของคุณครูวรภพจินวรรณค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอผลงานวิจัยเรื่องการศึกษาสมบัติของดินในแปลงปลูกผักอีหลินและแนวทางการจัดการดินเพื่อปลูกผักอีหลินและพืชทดลองโดยใช้ขี้เถ้าแทนการเผาหน้าดินค่ะ
การทำไร่หมุนเวียนเป็นวิธีการเกษตรแบบดั้งเดิมที่ใช้กันมานาน โดยเฉพาะการเผาไร่เพื่อเตรียมดินสำหรับปลูกพืชเช่นผักอีหลิน แต่การเผาไร่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เช่นการปล่อยควัน และทำให้โครงสร้างดินเปลี่ยนไป ดังนั้นพวกเราจึงศึกษาแนวทางการใช้ขี้เถ้าจากครัวเรือนแทนการเผาดิน จะช่วยให้ดินมีคุณภาพที่ดีขึ้นและเหมาะสำหรับการปลูกพืช จากเมล็ดผักอีหลินแก่ในเดือนมกราคม และใช้เวลางอกค่อนข้างนานทำให้แปลงปลูกยังไม่งอกทันกำหนดส่งผลงานวิจัย ดังนั้นเพื่อให้ได้ผลการทดลองที่สมบูรณ์ทันเวลาจึงเลือกปลูกผักกวางตุ้งที่งอกเร็วกว่า โดยเริ่มปลูกในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 เพื่อสังเกตผลการทดลองของพืชในดินชนิดต่างๆ ก่อนที่ผักอีหลินจะงอกค่ะ
งานวิจัยของเรามีคำถามสำคัญ2ข้อได้แก่ 1. สมบัติทางกายภาพและเคมีของดินที่ใช้สำหรับปลูกผักอีหลินที่เตรียมดินด้วยวิธีการเผาไร่เป็นอย่างไร 2. เราสามารถใช้ขี้เถ้าปรับปรุงดินแทนการเผาไร่เพื่อปลูกผักอีหลินและพืชอื่นๆได้หรือไม่ค่ะ
สมมติฐานของงานวิจัยคือ 1. ดินที่ปรับปรุงด้วยขี้เถ้าจะมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับดินที่เตรียมด้วยวิธีการเผาไร่ 2. ขี้เถ้าสามารถส่งเสริมอัตราการงอกและการเจริญเติบโตของผักอีหลินหรือพืชทดสอบให้เทียบเท่าหรือดีกว่าการเตรียมดินด้วยการเผาไร่ค่ะ
พวกเราได้เลือกพื้นที่ศึกษาในหมู่บ้านห้วยห้อม โดยเก็บตัวอย่างดินจากแปลงที่เผาไร่และดินที่ไม่เคยเผาในพื้นที่ไร่เดียวกัน จากนั้นนำมาวิเคราะห์สมบัติของดินและทดลองปลูกพืชค่ะ
วิธีการทดลองของเรา 1. เก็บตัวอย่างดิน 2. ตรวจสอบสมบัติของดินตามวิธีของ GLOBE ทั้ง 5 แปลงได้แก่ ดินที่ผ่านการเผา ดินที่ไม่ผ่านการเผา และดินผสมขี้เถ้าปริมาณต่างๆ 3. ทดลองปลูกพืชเพื่อตรวจสอบการงอกในดินชนิดต่างๆค่ะ
วิธีการที่ใช้ในการวิเคราะห์ผล 1. การหาค่าเฉลี่ย 2. การสร้างแผนภูมิแท่ง 3. การวิเคราะห์ข้อมูลใช้สถิติเปรียบเทียบค่ะ
การตรวจวัดการยึดตัวของดิน พบว่าดินตัวอย่างทั้งสองแหล่งมีลักษณะร่วนซุยเหมือนกัน เพื่อให้การทดลองมีตัวแปรควบคุมที่เหมาะสมค่ะ
ผลการทดสอบค่า pH พบว่าดินที่ผ่านการเผาและดินที่ผสมขี้เถ้ามีค่า pH ที่ค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับดินที่ไม่ได้ผสมขี้เถ้า โดยเฉพาะในดินที่ผสมขี้เถ้า ค่า pH จะสูงขึ้นเมื่อเพิ่มปริมาณขี้เถ้าในสัดส่วนที่มากขึ้นตามลำดับค่ะ
การทดสอบของความอุดมสมบูรณ์ของดินพบว่าดินทุกชนิดมีระดับโพแทสเซียมที่สูง และดินที่ผ่านการเผามีสารอาหารมากกว่าดินที่ไม่เผา โดยดินที่ผสมขี้เถ้าจะมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัสสูงขึ้น แสดงให้เห็นว่าการเพิ่มขี้เถ้าส่งผลให้สารอาหารในดินเพิ่มขึ้นตามไปด้วยค่ะ
ผลการทดสอบการงอกของพืชพบว่าทั้งดินที่ผ่านการเผา ดินที่ไม่ผ่านการเผา และดินที่ผสมขี้เถ้า 3 ปริมาณ ไม่สามารถแสดงให้เห็นถึงการงอกที่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญที่ 0.05 ในทุกกรณีค่ะ
ผลการงอกของผักกวางตุ้งไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ แต่อัตราการงอกลดลงในดินที่มีขี้เถ้ามากเกินไป สังเกตจากเปอร์เซ็นต์การงอกค่ะ
สรุปและอภิปรายผลการวิจัยการใช้ขี้เถ้าแทนการเผาไร่สามารถช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดินได้อย่างชัดเจน แต่ต้องควบคุมปริมาณขี้เถ้าให้เหมาะสม เพื่อไม่ให้ค่า pH สูงเกินไป ซึ่งอาจจะกระทบต่อการงอกของพืชค่ะ
หากเมล็ดผักอีหลืนงอกแล้วเราจะบันทึกข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อศึกษาแนวทางให้เหมาะสมต่อไปค่ะ
พวกเราขอขอบคุณทุกท่านที่ให้โอกาสพวกเราในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ